เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเขาถึงพูดว่าชาวยิวนั้นฉลาด และมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับ เพราะคนดังๆระดับโลกหลายคนก็เป็นชาวยิว ผมรู้สึกสะกิดใจกับคำคำนี้มายเลยไปหาข้อมูลว่าชาวยิวเขาเป็นมายังไง แล้วทำไมพวกเขาถึงฉลาด ใครทันรายการนี้คุณไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> ดักแก่ไปหนึ่งดอก ในคลิปมายจะเล่าถึงต้นกำเนิดชาวยิวฉบับคัมภีร์โทราแบบย่อๆนะครับ จริงๆ คือมันยาวกว่านี้ แล้วก็มีหลายฉบับด้วยครับมายอ่านมาแต่ละเวอร์ชั่นก็เขียนไม่เหมือนกันครับ มีทั้งเวอร์ชั่นของคริสต์ของอิสลาม แต่ก็มีความคล้ายๆกันอยู่ และในช่วงท้ายของคลิปมายจะวิเคราะห์จากความคิดเห็นส่วนตัวนะ ย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัว ว่าเหตุใดพวกเขาถึงฉลาด แต่ก่อนอื่นพวกเรามารู้กันก่อนว่า ชาวยิวเป็นใครมาจากไหน ต้นตระกูลของชาวยิวถือกำเนิดโดยชายที่ชื่อว่าอับราฮัม ตอนนั้นเขาอาศัยอยู่ในนครคลอเดียบาบิโลน ผู้คนภายในเมืองนับถือพระเจ้าหลายองค์ แต่อับราฮัมเชื่อว่า เฮ้ย พระเจ้าต้องมีองค์เดียวสิ พระเจ้าก็เลยบอกกับอับราฮัมว่าให้เจ้าและครอบครัว เดินทางไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญา หรือก็คือดินแดนปาเลสไตน์นี่แหละครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับ ต่อมาอับราฮัมมีลูก2คน คนโตชื่ออิสมาเอล ซึ่งอิสมาเอลเนี่ยเป็นบิดาของชาวอาหรับทั้งมวล คนน้องชื่ออิสอัคเป็นต้นตระกูลของชาวอิสราเอล อิสอัคมีลูกชายชื่อยาโคบ แล้วในวันหนึ่งยาโคบก็ได้พบกับพระเจ้า และเปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอล และนี่ก็เป็นเหตุผลที่คนยิวอิสราเอลมายังไงนะครับ ก็คือมาจากยาโคบนี่แหละ เชื้อสายของยาโคบมีทั้งหมด 12 คน หนึ่งในนั้นชื่อโยเซฟ แล้วโยเซฟเนี่ยแหละ มีโอกาสได้เข้าไปรับใช้ฟาโรห์อียิปต์ เขาทำงานได้ดี เป็นที่ถูกอกถูกใจของฟาโรห์จนได้แต่งตั้งเป็นอัครมหาเสนาบดี ในช่วงเวลานั้นชาวอียิปต์จะเรียกชาวยิวว่าฮิบรูนะครับ คือคำว่ายิวยังไม่กำเนิดขึ้นมา ชาวฮิบรูก็ได้อพยพเข้าอียิปต์เป็นจำนวนมาก แต่แล้วการเมืองก็เปลี่ยนเมื่อโยเซฟและฟาโรห์ได้สิ้นชีวิตลง ฟาโรห์องค์ใหม่ก็ได้ขึ้นครองราชย์และได้รับคำทำนายจากโหรว่าจะมีเด็กชายชาวฮิบรูมาโค่นอำนาจของฟาโรห์โหพอฟาโรห์ได้ยินแบบนี้ก็แบบเด็กที่ไหนว่าจะมาโค่นอำนาจกู ฟาโรห์ก็เลยสั่งฆ่าเด็กเกิดใหม่ชาวฮิบรูทั้งหมด และเกณฑ์ชาวฮิบรูไปเป็นทาสเพื่อสร้างพีระมิด เด็กคนที่ว่าก็คือโมเสสเนี่ยแหละครับ แม่ของโมเสสกลัวว่าลูกของตนจะถูกฆ่า จึงนำลูกใส่ตะกร้าลอยน้ำจนกระทั่งเจ้าหญิงของฟาโรห์พบและได้เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ด้วยความที่โมเสสเขาเห็นอกเห็นใจแก่ชาติพันธุ์ตัวเองนะครับ เลยเผลอฆ่าผู้คุมชาวอียิปต์ไป ถ้าผมเป็นโมเสสนะก็แบบเฮ้ยซวยแล้ววะกูไปฆ่าผู้คุมอียิปต์กูจะโดนอะไรไหมวะ โมเสสก็เลยต้องหาทางหนีแหละครับ ประกอบกับโมเสสได้รับบัญชาจากพระเจ้าให้ปลดแอกชาวฮิบรูในอียิปต์ โดยให้เดินทางออกจากเมืองเพื่อกลับไปดินแดนแห่งพันธสัญญาที่ที่ซึ่งบรรพบุรุษของเขาเคยอยู่ที่เหลือก็เป็นอย่างที่เรารู้กันครับ โมเสสแหวกทะเลแดงเพื่อพาชาวฮิบรูหนี โดยมีฟาโรห์ และทหารอียิปต์ไล่หลังมาติดๆพอชาวฮิบรูข้ามทะเลแดงไปจนหมดทะเลก็ถล่มใส่ทหารอียิปต์ระหว่างทางกลับโมเสสก็ได้พบกับพระเจ้าที่ภูเขาซีนายในประเทศอียิปต์โมเสสได้รับบัญญัติ10ประการจากพระเจ้าแต่เนื่องจากชาวฮิบรูไม่ปฏิบัติตามกฎของพระเจ้าจึงถูกลงโทษให้หลงทางในทะเลทรายเป็นเวลา40ปีหลังจากนั้นชาวฮิบรูก็เดินทางมาถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาและโมเสสได้เสียชีวิตลงครับ หลังจากนี้ในประวัติศาสตร์ของชาวยิวนั้นยิวต้องรบอยู่ตลอดเวลาและตกอยู่ใต้อำนาจของทั้งชาวเปอร์เซียกรีกโรมันทำให้ชาวยิวต้องหนีจากไฟสงครามไปอยู่ตามดินแดนต่างๆทั้งในยุโรปแอฟริกาเหนือยิวจึงเป็นชนชาติที่ถูกกดดันอย่างหนักเพราะต้องเสียอิสรภาพของความเป็นคนที่ถูกรังเกียจกีดกันจากนานาประเทศจนมีกระแสที่เรียกว่าต่อต้านชาวยิวแล้วก็อย่างที่เรารู้ครับโศกนาฏกรรมฆ่าล้างชาวยิวอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับชาวยิวก็คือศาสนาครับชาวยิวทุกคนต้องศึกษาคัมภีร์ที่ชื่อว่าทัตมุนทัตมุนแปลว่าศึกษาโทราโทราเป็นหนังสือ5เล่มแรกของคัมภีร์ไบเบิลพวกเราน่าจะคุ้นกันในชื่อหนังสือของโมเสสซะมากกว่า คัมภีร์ทัตมุนรวมเอาคำสอนของคนหลายๆคนหลายๆยุคสมัยมาเข้าเล่มแล้วก็มีตีความจากคัมภีร์โทราและเพิ่มด้วยหลักปรัชญาการใช้ชีวิตเข้าไป ชาวยิวทุกคนจะต้องอ่านคัมภีร์ทัตมุนและฝึกคิดฝึกตั้งคำถามฝึกตีความจากคัมภีร์เพื่อถกเถียงกันเช่นถ้าน้ำท่วมปลาจะยังอยู่ได้ไหมทำไมพระเจ้าไม่สร้างโลกภายในวันเดียวหรือสร้างโลกซะตอนนี้เลยแล้วด้วยวิธีการสอนแบบนี้เด็กๆของเขาจะฉลาดครับเพราะรู้จักคิดรู้จักตั้งคำถามรู้จักวิเคราะห์และตีความแล้วก็สื่อสารสิ่งที่คิดออกมาได้อย่างดี จากที่ผมเล่าไปชาวยิวจะรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศตัวเองเป็นอย่างดีเพราะต้องอ่านคัมภีร์ตลอดอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเหนียวแน่นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีความพยายามในการพัฒนาตัวเองตลอดก็คือความไม่สงบครับอิสราเอลเป็นประเทศที่มีเหตุกับเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้งถ้าคุณอ่านข่าวก็จะเห็นมานั่นแหละ สรุปผมคิดว่าคนยิวมีปัจจัยที่ทำให้พวกเขาฉลาดหลายอย่างครับ 1. เพื่อเอาตัวรอดไอการเอาตัวรอดนี่แหละมันทำให้พวกเขามีวินัยในการพัฒนาตัวเองเพื่อสู้กับภัยรอบตัว 2. คนยิวเป็นคนที่ยึดมั่นในคำสอนและความเชื่อของชาติพันธุ์อันนี้แหละผมคิดว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ชาติพันธุ์เขายังรอดอยู่ในเมืองไทยผมคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพคร่าวๆเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างดูเช่นพอคนไทยเริ่มอายุเยอะหรือว่าป่วยหนักก็จะต้องเริ่มหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถูกไหมครับซึ่งในประเทศเราก็คือศาสนาพุทธเหมือนเรากำลังเครียดกับเรื่องอะไรสักเรื่องนึงแล้วก็เอาเรื่องเครียดไปฝากกับคนอื่นตัวเราเองก็จะสบายใจขึ้นผมไม่ได้หมายความว่าคนไทยอายุน้อยจะไม่เข้าวัดหรือไทยมีแค่ศาสนาพุทธนะครับที่ผมยกศาสนาพุทธเป็นตัวอย่างเพราะโดยส่วนใหญ่เมืองไทยเป็นศาสนาพุทธแล้วตัวผมเองก็ได้สัมผัสกับศาสนาพุทธ ส่วนศาสนาคริสต์กับอิสลาม ผมความรู้อย่างน้อย เลยไม่ได้ยกตัวอย่างครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ถ้ามีคนมาพูดจาไม่ดีใส่เรา ก็ให้คิดซะว่าเป็นเรื่องของเวรกรรม ปล่อยแม่งไปเหอะ หรือไม่ก็เดี๋ยวคนที่ทำไม่ดีกับเราอ่ะเขาก็จะได้รับผลของการกระทำนั้น ในสักวันหนึ่งคือวันไหนไม่รู้แหละ แต่สักวันหนึ่งอ่ะ คือการทำแบบนี้มันจะช่วยให้เราสบายใจขึ้นถูกไหมครับ ไม่งั้นชีวิตเราก็ต้องตกอยู่ในความโกรธแค้น ความไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา เรื่องที่ผมยกตัวอย่างมา มันไปเชื่อมกับชาวยิวได้ยังไงล่ะ คุณลองเอาตัวเองไปแทนเป็นชาวยิวดูสิ โดนตีบ้านแตก ไม่มีที่อยู่ ตกเป็นทาส พอหนีมาได้ก็ต้องเล่ร่อนอีก ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้กินอิ่มทุกมื้อ สิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตต่อไปคืออะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ความเชื่อกับความยึดมั่นในชาติพันธุ์ สมมุติเลยนะ ตอนนี้เราเป็นคนยิว เราเชื่อในพระเจ้า ศรัทธาในพระเจ้า แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็จะช่วยเรา หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือทำตามหน้าที่ ทำตามคำสอน คนที่ทำแบบนี้ก็จะเครียดน้อยลงถูกไหมครับ เพราะเขาจะรู้สึกว่ามีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง คอย back up ข้างหลังเขาอยู่ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเกี่ยวนะครับ ก็คือพอมีเวลาให้คิดน้อยลง ก็จะเครียดน้อยลงด้วยครับ เพราะในจังหวะที่กำลังเล่ร่อน ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ไป ไม่มีที่อาศัยเป็นหลักแหล่ง หรือว่าไปอาศัยประเทศของคนอื่นอยู่ แค่จะหาของกิน หรือไปทำงานในประเทศอื่นก็น่าจะเหนื่อยจนหมดวันแล้วล่ะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมว่ามา ผมคิดว่ามันสนับสนุนให้ชาวยิวฉลาดครับ พอเล่ร่อนแล้วเจอคนในชาติตัวเอง ก็ต้องเอาคนในชาติตัวเองไว้ก่อน ทีนี้ก็ยิ่งเป็นปึกแผ่นมากขึ้น คนที่เคยลำบากมาก่อนจะสู้ชีวิตด้วยครับ แล้วด้วยความที่พวกเขาต้องอ่านคัมภีร์ทัตมุนอยู่ตลอด มันยิ่งส่งเสริมให้พวกเขาเก่ง เพราะคัมภีร์ทัตมุนเองก็มีการอัปเดตจากหลายผู้เขียนหลายยุคหลายสมัยทำให้ความรู้ของพวกเขามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา และสิ่งหนึ่งที่ยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขาต้องพัฒนาตัวเอง ต้องเอาตัวรอดเก่ง ก็คือเหตุความไม่สงบในดินแดนที่พวกเขาเรียกว่า ดินแดนแห่งพันธสัญญา หรือว่าประเทศอิสราเอล ที่ชาวยิวอาศัยกันอยู่ณปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป กรุณากดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่องขอบคุณมากๆครับ